นะครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผม Palm chanel ยังเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นแบบรถไฟสายปากน้ำต่อครับ คือเมื่อเช้าย่าผมเรียกไปอาบน้ำเลยถ่ายคลิปเลือกถ่ายคลิปไปก่อน ถ่ายคลิปตอนนี้แหละ เนี่ย ผมก็ได้สร้างต่อเรื่อยๆเป็นยาวไปเรื่อยๆครับ แต่เมืองส่วนใหญ่ไม่ทำตรงแบบเมือง ครับ นี่ตรงมาเรื่อยๆตรงมาเรื่อยๆเนี่ย เลี้ยวไปตรงโน้น ผมจะสร้างปลายทางให้ตรงนี้เลย คือ ไอ้ที่ผมไม่ได้ทำคลิปด้วยฝนตกด้วยเหมือนกันตกหนักมากเลย ส่วน บ้านใครที่ฝนตกหนักๆเหมือนบ้านผมก็ บอกผมด้วยนะครับ บอกผมก็ บอกกันได้ คือ เงียบ เงียบนี่ผมสร้างไว้เงี้ยสร้างไว้อย่างนี้ สร้างหลังแยกไว้อีกทีหนึ่ง วัวน่ารำคาญ ครับนี่ นี่ ไม่เสร็จดีกับนี่ผมต้องทำสายไฟแยกทีหนึ่ง เออ ครับ ชานชาลาในบริเวณมันก็จะไทยเป็นยาสิกขา นี่ ทำอย่างนี้กัน ยาอะไรใหญ่ เงียบ เมื่อกี้ก็จะถ่ายวิดีโอเหมือนกันแต่ปุ่มนิ้วไปโดนเหมือนกันก็เหมือนตอนที่ถ่ายรอบแรก นิ้วชอบโดน <laughs> เป็นอะไร ผมยังสร้างไว้ต่อผมก็จะสร้างทางแยกไปเรื่อย จริงผมลงไฟล์ในฟังกินไปในมือถือเลยนะถ้าอยากให้ผมเล่นให้ดูก็ มันได้นะแต่ไม่รู้ผมบอกท่านผู้ชมไปยัง น่าจะบอกไปแล้วมั้ง เออ นี่นี่ นี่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  นานแสนนาน เสร็จละ เดี๋ยวผมต้องตั้งเสาอีก วางแม่งไปเลยกัน นี่ไว้ จึบ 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 จึบจึบจึบ จึบจึบ เงียบ กู เป็นคนที่โชคดีมากเพราะผมตามหารถไฟแบบนี้ในสุดก็เจอแล้วแต่ว่าตอนแรกๆที่ผม หาเว็บโหลดที่โคตรนานเลย ช่องที่เขาทิ้งลิงก์ไว้ โหลดเป็นคนภาษาอะไรไม่รู้ สายยึกยักมากเลยภาษาไปเรื่อยที่อย่างนี้เลย เขาก็ไม่ทิ้งลิงก์ไว้อีกแต่ทำไมใน YouTube เขาสอนลงทำไมเขาทิ้งลิงก์ไว้ไม่รู้ พยายามผมก็พยายามพิมพ์ลิงก์พิมพ์ลิงก์ดาวน์โหลดได้ จริงมีมอรยนต์ให้โหลดด้วย มีหมด มีมอรู้จักไอ้น้ำด้วย ส่วนถนนก็จะไปสู่ที่ตรงนี้เหมือนกันนะครับตรงนี้ ไม่สร้างเลนใหญ่ไว้เดี๋ยวผมสร้างไม่ไหว แบบนั้นนะผมสร้างไม่ไหวผมเลิกเลิกเล่นเลย ยึบยึบ ยึบ ตึ๊บ ครับ ยาวไปนู่นนะนู่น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  นู่น นู่น แถมแล้วกันกัน ไม่มีโอกาสได้ไปเที่ยวบ้านเที่ยวบ้านผมที่ต่างจังหวัดผมก็จะทำ challenge จับหอย บ้านต่างจังหวัดผมมันติดกับเขื่อนแล้วคนก็ชอบไปตกปลาเล่นน้ำกันด้วย หอยที่นั่นเยอะนะเมื่อก่อนมีกุ้งด้วย หอยปูปลาปลาแตงปลาดอง แบบเนี่ยผมเกลียดสุดเลย เงียบแดด เกิดตัวสถานีเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีภายในวันพรุ่งนี้หรือวันสัปดาห์หน้า นี่ ตั้งไฟไปไกลโพสเลย เสือปิวใส่หัว ผมถ่ายวิดีโออยู่ รีบไปไหนตั้งค่าไม่ได้ ไก่ร้องแล้วเนี่ยไก่เกียก็ร้องเอียก็ขันเอียก็ร้อง เป็ดก็แม่งก็พอกันเลยหัวเราะอย่างเดียวเลย เดี๋ยวผมก็ไปกลับไปดูตัวอย่างที่สถานีเดิมก่อน เก็บละนั่งรถรางกลับมาเนี่ย ไปดูทางข้างหน้า เอื้อ อืมเดจาวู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  มันไอ้คันนี้มันทำให้ผมเด้งเดือดเด้งออกจากรางตลอดเลย ตกจากรางอ่ะ อืม ปวดใจ เดี๋ยวปึ๊บปึ๊บ ไป ไหน ไอ้แวะ เดี๋ยวเดิน เอือ โอเคเปลือยทั้งหลังคาเลย ถึงเปลือย จะมาถ่ายคลิปอีกทีอัปเดตแบบนี้อีกทีก็ตอนประมาณ สัปดาห์หน้านี่แหละ ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย